รายการเซียนกล้อง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับรายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้พัฒนาทักษะและก็เรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับโดยความมุ่งหวังนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้ไปพัฒนาทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะใช้ในงานอดิเรกนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
โหมดต่างๆที่มีมาในกล้องของคุณ หลายคนคงไม่รู้หรอกว่า ภาพถ่ายของคุณทำให้เพื่อนอาจต้องขยี้ตา เพราะไม่เชื่อสายตาว่าภาพที่เห็นมาจากฝีมือการถ่ายภาพของคุณนั่นเองทำให้เลิกใช้โหมดออโต้ไปชั่วชีวิตเลยก็ได้ เพราะรู้ซึ้งแล้วว่าภาพจะสวย โหมดก็ช่วยได้นะ
ปัจจุบันนะครับสมัยใหม่เนี่ยโดยเฉพาะกล้องดิจิตอลนะครับมีโหมดในการถ่ายภาพมากมายให้เราเลือกใช้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงโหมดต่างๆในการถ่ายภาพกันครับกับกล้องดิจิตอลนะครับกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณเกรียงไกร ไวยกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเทคโนโลยีมันเข้ามาในชีวิตเราเยอะมากโดยเฉพาะกล้องดิจิตอลนะครับ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนซื้อกล้องดิจิตอลมาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีโหมดต่างๆเหล่านี้อยู่ในกล้องแล้ว
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเรามักจะพูดถึง กล้องดิจิทัลเนี่ยว่าเป็นกล้องปัญญาอ่อนแต่จริงๆแล้วมันเป็นกล้อง genius นะฮะเป็นกล้องอัจฉริยะเพราะมัน
ครับ
เอาทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ในตัวเล็กๆของตัวกล้องเนี่ยทุกอย่างนะฮะช่วย
อืม ครับ
ในการถ่ายรูปให้เราไม่พลาด
ครับผมก็คือเรียกว่าถ้าเราอยากถ่ายภาพประเภทแบบลักษณะหนึ่งเราก็กล้องเขาตั้งมาให้แล้ว
นะฮะ ใช่ฮะ ใช่ฮะเพียงแต่ว่าเราปรับโหมดไปเท่านั้นเอง
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับก็คืออันนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็นค่ากลางๆไว้หรือเปล่าครับ
ฮะ โดยทั่วไปเนี่ย จริงๆตอนที่เราซื้อกล้องมาเนี่ยก็จะมีคู่มือให้เราอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นคู่มือหนาๆเนี่ยก็
ครับ
ไม่อยากอ่านเพราะฉะนั้นก็มักจะตั้งไว้ที่
ครับ
auto เป็นหลัก
ครับ
นะฮะก็เท่านั้นเองแล้วจบเราถ่ายกันตลอดนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเช่นทำไมถ่ายกลางคืนมันถึงมืดไปหมดนะฮะทำไมถ่ายระยะเท่านี้ทำไมมันมืดอย่างนี้ทำไมกล้องมันสั่นมันไหว
อา ครับ ครับผม
นะครับจริงๆแล้วกล้องเนี่ย ดิจิทัลในปัจจุบันเนี่ยมาช่วย เรื่องตรงนี้ให้กับคนถ่ายเนี่ยให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพง
ครับ
นะฮะประสิทธิภาพสูง
นะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับโหมดต่างๆในกล้องกันดีกว่านะครับ
ได้ครับ
หลักๆหรือว่าโดยใหญ่ๆเนี่ยจะมี โหมดอะไรบ้างครับ
จริงๆ
ครับ
กล้องตัวหนึ่งนะฮะ
ครับผม
มีโหมดให้เราถ่ายเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นะกล้องดิจิตอลยี่ห้อหนึ่งเนี่ย เราสังเกตว่าตัวเล็กนิดเดียว
ครับ
นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพสูงนะฮะแล้วก็มีโหมดที่เอื้อประโยชน์ต่อการถ่ายรูปเต็มไปหมดนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ วันนี้ที่จะพูดเนี่ยคงจะพูดถึงโหมดในการถ่ายรูปประมาณสัก10กว่าโหมดที่เป็นโหมดที่
ครับ
จำเป็นต้องใช้ในการถ่ายรูปชีวิตประจำวันนะฮะเป็นหลักนะครับ
ครับผม ครับ
อันหนึ่งอย่าง โหมดแรกนะครับก็คือโหมดถ่ายภาพบุคคล
ถ่ายภาพบุคคล
นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกคนซื้อมาเนี่ยต้องใช้แน่ๆต้อง ในโหมดนี้
ไม่ว่าจะถ่ายภาพตัวเอง
นะฮะ
ถ่ายภาพคนรักหรือว่าถ่ายภาพครอบครัวเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้
นะฮะแต่ว่า ทุกครั้งที่ถ่ายก็เหมือนเดิมอย่างที่พูดไว้ก็คือตั้ง auto
ครับ
auto แล้วจบแล้วก็ถ่ายไปหมดเลยนะฮะทั้งทิวทัศน์ทั้งบุคคลทั้งอะไรเต็มไปหมดจริงๆแล้วพอเรามาใช้กล้องในโหมดส่วนของโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ย
อือฮึ
ตัวกล้องเนี่ยจะสร้างเป็นคล้ายๆเทคนิคในตัวของมันเองเพื่อ ทำให้บุคคลที่เราถ่ายอย่างตัวอย่างเนี่ย
ครับ
มีความผิวพรรณดูผ่องใสนะฮะแล้วก็มี ความนุ่มนวลของตัวผิวนะฮะลบริ้วรอยต่างๆที่อาจจะ ไม่เป็นที่น่าดูนักในตัวของผิวของบุคคลที่เราจะถ่ายแต่ว่า
ครับ
ก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะฮะเหมือนกับ ตอนที่เราใช้กล้องฟิล์มเนี่ยถ้าเราอยากจะได้โหมดแบบนี้เนี่ยให้ถ่ายให้เป็นคล้ายๆโหมดการถ่ายบุคคลของกล้องดิจิตอลเนี่ย เราก็มักจะใช้ฟิลเตอร์
ครับ
นะฮะก็เป็นเช่น fog อะไรทั้งหลายนะฮะทำให้
อือฮึ
ผิวคนเนี่ยมันเบลอขึ้นครับนะฮะ
ครับ ครับ ซึ่งอันนี้คือมันแตกต่างจากโหมด auto ธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้กล้องเขาจะตั้งเอาไว้ให้แล้ว
ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องหมุนเราต้องหาเขาหน่อยเท่านั้นเองนะฮะเพราะบางโหมดเนี่ยเขาก็จะซ่อนเข้าไปในแอปพลิเคชันอื่นๆอีกนะครับ
ค่าบางอย่างนะครับ ครับผม อือฮึ
นะฮะตัวนี้โหมดที่2เนี่ยก็คือโหมดภาพวิว
ครับ ครับ
นะครับภาพวิวนี่ก็เป็น สิ่งจำเป็นในการที่คนซื้อกล้องทุกคนจะต้องถ่ายนะครับตอนนี้ว่าถามว่า เอ๊ะดูแล้วมันก็เห็นจะมีรายละเอียดอะไรมากมายในการถ่ายภาพวิวนะฮะในบางกรณีของการถ่ายภาพวิวเนี่ย
ครับ ใช่
มันอาจจะต้องมีระยะ foreground นะฮะแล้วก็ background นะครับตอนนี้ถ้าเราไม่ตั้งไว้แบบที่โหมดถ่ายวิวเนี่ยแต่เราไปตั้งที่ auto ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
โดยธรรมชาติของการถ่าย auto ก็คือจะโฟกัสไปที่จุดไกลที่สุดนะฮะถ้าเราไม่ไปตั้งที่
อือฮึ
face detect คือการจับระยะอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็จะโฟกัสไปที่ระยะไกลทั้งหมดเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย
ครับ
เราอยากจะแสดง foreground คือส่วนที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเนี่ยมันก็จะเบลอไม่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นโหมด
อืม ครับ
ถ่ายภาพวิวนะครับ
ครับ
ส่วนโหมดต่อไปเนี่ยคือโหมดถ่ายภาพกลางคืน
ครับผม
นะครับอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ บางครั้งเนี่ยเราก็สงสัยทำไมถ่ายมาทุกอย่างมันมืดไปหมดนะครับ
ครับ
โหมดนี้เนี่ย กล้องจะกำหนดค่าให้สามารถยิงแฟลชไปตัววัตถุเช่นในรูปนี้เนี่ยเป็นรูปการสาธิตการชกมวยที่งาน เทศกาลวัดอรุณนะครับ
ครับผม
นะฮะถ้าเราถ่ายตาม auto ตามปกติแน่นอนตัวแบบนี้ก็คงจะมืดนะฮะหรือแม้แต่ตัว พระปรางวัดอรุณเนี่ยก็คงจะมืดไปด้วยนะครับ
ครับ
แต่นี้เมื่อเราปรับไปที่โหมดนี้เนี่ยโหมดกลางคืนเนี่ยนะฮะ กล้องก็จะรู้ว่าเราควรจะปล่อยแสงแฟลชมาเท่าไหร่นะฮะเพื่อให้ภาพเนี่ยชัดแล้วก็ควรจะเปิดชัตเตอร์เท่าไหร่เพื่อให้ฉากหลังดูดีด้วย
อืมซึ่งถ้าเป็น
นะครับ
สมัยก่อนเราต้องปรับเองค่าพวกนี้
ใช่ครับใช่ครับฮะ
นะต้องเรียนรู้เยอะอันนี้มีโหมดให้สบายดีนะครับ
สบายฮะแล้วง่ายด้วย
ก็เลือกเอานะครับก็มีโหมดภาพกลางคืนจะได้ภาพลักษณะแบบนี้
นะครับ ฮะ โหมดต่อไปนะครับ
นะครับ
เป็นโหมดถ่ายภาพกีฬานะครับ
โอ้โฮ
โหมดถ่ายภาพกีฬานี่ช่วยอำนวยประโยชน์ในการถ่ายค่อนข้างจะเยอะนะฮะปกติถ้าเราถ่ายคนวิ่งหรือว่าคนกำลังเตะฟุตบอลเนี่ยบางครั้งเนี่ยการหาโฟกัสก็เป็นเรื่องยุ่ง
ครับ ครับ
นะครับเรื่องยุ่งเรื่องยากจริงๆเลยเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า นักกีฬาจะวิ่งไปทางไหนหรือว่าในภาพตัวอย่างเนี่ยเรือ ล่องแก่งเนี่ยจะอยู่จุดนี้ยังไงเมื่อไหร่แล้วก็ด้วยความเร็วของสายน้ำเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดจุดโฟกัสได้ล่วงหน้านะครับ
ครับ
เมื่อเราตั้งที่โหมดนี้เนี่ยตัวกล้องจะกำหนดแล้วก็จับ เซ็นเซอร์ของตัววัตถุที่เราจะถ่ายว่าไปตรงไหนนะครับแล้วก็จะโฟกัสตรงนั้น
เราให้หมดเลยนะรายละเอียดของน้ำนี่
ใช่ครับ
ได้จากโหมดเนี่ยเหรอครับนี่ไม่ได้ภาพไม่ได้ตั้งเองใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ใช้โหมดถ่ายมานะครับ
ฮะใช่ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะนอกจากสิ่งที่กล้องทำให้แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
การศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็หาจุดบกพร่องแน่นอนว่าทุกอย่างไม่มีความสมบูรณ์ 100% นะฮะต้องมาดูจุดบกพร่องของโหมดแต่ละโหมดด้วยแล้วก็มาปรับแก้ไข
ครับครับผม
นะครับ นะฮะ อย่างโหมดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นโหมดกลางคืนนะฮะตอนนี้เราถามว่าเป็นโหมดกลางคืน ในลักษณะเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะฮะก่อนหน้านี้นะฮะเป็นโหมดกลางคืนโดยที่ใช้ขาตั้งกล้อง นะครับแต่ภาพนี้เนี่ยเป็นโหมดกลางคืนโดยที่ไม่ใช้ขาตั้งกล้อง
อืม ครับแตกต่างยังไงครับ
นะครับ แตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องมีภาระในการแบกขาตั้งกล้องไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถถือถ่ายได้เลยโดยที่ไม่เป็นปัญหาในการเคลื่อนย้ายตัวเคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะครับ
ครับ คือ คือโหมดเนี้ยครับมันจะต่างจากโหมดภาพกลางคืนเนี่ยโดยหลักๆแล้วค่าที่กล้องเขาตั้งไว้พอจะทราบไหมครับว่า
ฮะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะตั้งเป็นที่โปรแกรมจริงๆแล้วมันก็เป็นโปรแกรมชนิดหนึ่งนะฮะเขาก็จะบอกว่า
ครับ
มันอาจจะมีตัว stabilizer คือตัวนี้เป็นตัวกำหนดให้กล้องเนี่ยภาพไม่สั่นไหวนะฮะที่ตัวเลนส์
ก็คือว่า ถ้าไม่ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยกล้องอะรู้แหละว่าจะสั่นไหวกว่าปกติ
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับก็จะมีโหมดตัวนี้เกิดขึ้นตอนนี้โหมดตัวนี้เนี่ย
ก็เลยตั้งกันเอาไว้เผื่อโหมด อ๋อครับ
โดยทั่วไปก็มักจะกำหนด ISO ให้สูงขึ้นโดยธรรมชาตินะฮะสูงขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
หน้ากล้องอาจจะแคบลงนะฮะซึ่งความชัดลึกอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
นะครับตอนนี้เราก็ต้องถามว่าเราต้องการอะไรสื่อสารอะไรในภาพนี้โดยทั่วไปโหมดสำหรับการถ่าย
ครับ
ภาพกลางคืนโดยที่ไม่ใช่ขาตั้งกล้องเนี่ย
ครับ
งานแสดงแสงสีงานละเล่นต่างๆเนี่ยเหมาะการละเล่นต่างๆนะครับ
อืม
เหมาะมากเลยฮะแต่ว่าคุณภาพอาจจะ
ครับ
ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเรานำไปขยายใหญ่ๆ ครับ
อืมแต่ก็พอใช้งานได้
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ครับผม
แล้วก็โหมดต่อไปนะครับโหมดภาพเด็กหรือว่าภาพสัตว์นะครับ
อืม
เนื่องจากภาพเด็กเนี่ยเราจะมีปัญหาในการที่เราไม่สามารถที่จะไปโพสเด็กให้อยู่หยุดนิ่งได้นะฮะบางทีเขาก็วิ่งไป
ครับ
บางทีก็ขยับ มือไม้ไปอะไรพวกนี้แน่นอนว่ากล้องก็จะไปใช้ตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้
อ๋อ ครับ
กับจับบุคลิกแล้วก็อิริยาบถของเด็กนะครับนะฮะเช่นเดียวกันก็สัตว์ก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม เหมือนกันใช่ไหมครับ
ในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถถ่าย ภาวะเช่นช้างกำลังพ่นน้ำเนี่ยจากโหมด auto ตามปกติได้
อืม
นะฮะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็น6โหมดหลักๆก่อนนะครับที่มีอยู่ในกล้องดิจิทัลสมัยใหม่เนี่ยแหละครับที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ช่วยในการถ่ายภาพให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับเราพักไปชมสิ่งที่น่าสนใจจากอาจารย์สงคราม
ครับ ใช่ฮะพื้นฐาน
โพธิ์วิไลกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เพิ่งเริ่มคิดจะหัดถ่ายภาพค่ะอาจารย์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี แล้วกล้องสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มถ่ายภาพ ไม่รู้ว่าควรจะเลือกกล้องแบบไหนชนิดไหนดีคะ
มาอีกแล้วครับคำถามแบบง่ายๆนะครับว่า ถ้าเราจะเป็นนักถ่ายภาพนี่ จะเริ่มต้นยังไงดี กล้องแบบไหนดี ส่วนใหญ่เลย ผมจะได้ยินคำถามแบบนี้บ่อยมากสำหรับคนที่จะเริ่มเป็นนักถ่ายภาพนะครับแม้แต่ผู้ที่จะเริ่มเรียน อย่างนี้ครับ ในความคิดของคนที่เป็นนักถ่ายภาพผมอยากจะ ถามให้ท่านถามตัวท่านเองว่า ท่านจะเป็นนักถ่ายภาพกี่วัน อยากจะเป็นนักถ่ายภาพกี่ปี หรืออยากจะเป็นนักถ่ายภาพตลอดชีวิต ถ้าอยากเป็นนักถ่ายภาพตลอดชีวิตต้องศึกษา ต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง ที่สำคัญก็คือว่ากล้องที่จะไปครอบครองสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใช้มันได้นานแค่ไหนมีความคงทนไหมมีความเข้าใจมันดีไหมนะครับ ส่วนท่านที่เป็นนักถ่ายภาพ นับเป็นปีนะครับอาจจะสักฉันอยากจะเป็นนักถ่ายภาพสัก3 ปี 5 ปี ยังไม่รู้อนาคตนะครับอย่างนี้ท่านก็ไม่ต้องซื้อกล้องแพงมากนักหรอกครับ ท่านก็เอากล้องที่มันใช้ง่ายๆ มีปุ่มปรับง่ายๆไม่ต้องไปวิตกกังวลมากมายนะครับเพียงแต่ท่านยกกล้องขึ้นมาเล็งแล้วกดชัตเตอร์ได้ก็ผมว่า น่าจะได้ภาพที่ดีพอสมควรนะครับ สำหรับท่านที่เป็นนักถ่ายภาพแบบฉาบฉวย แน่นอนครับท่านก็อาจจะซื้อกล้องชนิดที่เป็นคอมแพคเล็กๆติดตัวไว้สักตัวหนึ่งเจอเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจท่านก็สามารถถ่ายภาพได้ทันที โดยหลักๆแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านจะเป็นนักถ่ายภาพแล้ว ขึ้นชื่อว่าจะเป็นนักถ่ายภาพแล้วผมอยากจะแนะนำท่านว่า กล้องที่ดีที่สุดคือกล้องที่ท่านชอบใจมากที่สุด และสิ่งที่ต้องท่านคำนึงก็คือว่าทุนในทรัพย์ในการที่ท่านจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งนั้น อย่าให้เดือดร้อนกับการที่จะซื้อกล้องใหม่สักตัวหนึ่ง แล้วเมื่อซื้อมันมาแล้ว จงศึกษาและเข้าใจเหมือนหลักการที่ผมใช้นะครับ เลี้ยงกล้องให้เชื่อง รู้และเข้าใจมันทุกจุด หลับตาสามารถที่จะจับได้ แล้วผมคิดว่ากล้องอะไรก็สามารถที่จะเป็นกล้องที่มีคุณค่าสำหรับการเป็นนักถ่ายภาพที่ดีได้เสมอนะครับ
กลับมาพูดคุยกันต่อครับ เราพูดคุยถึงโหมดต่างๆ ในการถ่ายภาพที่เราเลือกได้จากกล้องดิจิตอลสมัยใหม่ของเราเนี่ยแหละนะครับ เราพูดกันไปแล้ว 6 โหมดด้วยกัน
ครับ
ยังมีอีกเยอะเลยให้เลือกใช้ในกล้อง
ใช่ครับ
บางคนเลือกไม่คุ้มนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ฟังวันนี้ดูวันนี้แล้วเนี่ยเอาไปเลือกใช้ให้ครบ
ฮะ
อยู่ในกล้องเราเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ครับโดยทั่วไปก็จะ มีเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าอาจจะแตกต่างในเรื่องของการตั้งชื่อ
ครับ ครับ
นะฮะหรือว่ารูปภาพที่แสดงในโหมด
ครับผม
นั้นๆนะครับ
ครับ
นะครับ
เราได้รู้เรื่องภาพบุคคลภาพวิวภาพกลางคืนนะครับภาพกีฬาภาพเด็กหรือสัตว์หรือว่าภาพกลางคืนแบบที่ไม่ใช้ขาตั้งกล้องไปแล้ว
ใช่ครับ
ยังมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้อีกเยอะเลย
นะฮะ ใช่ครับตอนนี้โหมดต่อไปนะครับจะเป็นภาพโหมดในร่ม
โหมดต่อไป ครับ ครับ
นะฮะ โหมดในร่มเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาของการถ่ายภาพชนิดนี้ก็คือว่า แสงภายในในร่มเนี่ยมักจะมีแสงหลักๆ2ชนิด
ครับ
นะฮะคือแสง ที่เกิดจากหลอดไฟนีออน
อืม
หรือเราเรียกว่าแสงฟลูออเรสเซนต์
ครับ
แสงชนิดนี้เนี่ยนะฮะเมื่อปรากฏในภาพเนี่ยจะให้บรรยากาศของแสงเป็น สีเขียวๆซึ่งมันไม่สวยงามเท่าที่ควรใช่ฮะ
ครับ ภาพไม่สวยครับ
กับอีกแสงชนิดหนึ่งก็คือแสงทังสเตน
อืม
ซึ่งถ้าถ่ายโดย manual ทั้งหมดไม่ปรับตั้งนะฮะไม่ปรับแต่งเนี่ย แสงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแสงเป็นสีเหลืองๆอมส้ม
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ไม่เหมาะสมอีกเช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเมื่อเราพูดถึงโหมดในร่มเนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่าโหมดในร่มซึ่งมีแสง2ชนิดนี้อยู่
ครับ
นะฮะเพราะนั้นจุดประสงค์หลักของการมีโหมดนี้ก็คือกล้องเนี่ย จะเป็นตัวปรับค่า ความสมดุลของแสง
ครับ
นะฮะความสมดุลหมายถึงคือตัวตั้งค่า white balance นะฮะเพื่อให้เป็นแสงกลาง
ครับผม ครับ
นะครับเพราะนั้นโหมดนี้ก็คือกล้องจะเป็นตัวกำหนด เรื่อง white balance นะฮะซึ่งเราจริงๆแล้วเราก็สามารถตั้งเองได้นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับมาที่โหมดนี้แล้วมันก็ง่ายนะฮะ
อืม ครับ ก็ง่ายง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นโหมดเกี่ยวกับ การถ่ายใบไม้ที่ตกลงกับพื้นถ่ายต้นไม้นะฮะให้มีสีสันสดใสขึ้นนะครับ
อืม อันนี้มันแตกต่างยังไงครับกับโหมด auto หรือว่าโหมดปกติ
โหมดนี้เนี่ย ด้วยจุดประสงค์หลักในการถ่ายเนี่ยเราต้องการถ่าย ใบไม้ในกรณีที่ใบไม้สีเขียวเนี่ยมันก็จะเขียวเข้มขึ้นนะฮะแต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยเป็นใบไม้ในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย โทษนะในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะเป็นสีแดง
ครับ ใบไม้จะเปลี่ยนสีไปครับผม
สีแดงนะฮะมันจะเปลี่ยนสีเพราะนั้นเขาก็จะเพิ่มสีแดงเนี่ย ให้สดใสมากขึ้น
ครับ
นะฮะช่วยใน ได้ดีกว่าภาวะปกติที่เราตั้งเช่น auto
ครับ
นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ครับ
นะครับโหมดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นโหมดเกี่ยวกับการ ถ่ายชายหาดชายทะเลหรือว่าริมน้ำนะฮะที่มีหาดทรายสีค่อนข้างจะขาวเนี่ยเราก็ใช้โหมดนี้เพราะว่า โดยปกติ การวัดแสงของกล้องเนี่ยก็คือจะวัดแสงไปที่เทา 18%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโหมดนี้เป็นตัวชดเชยแสงเพราะ ถ้าเราถ่ายโหมดนี้นะฮะที่ manual เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีชดเชยแสงบวกเพิ่ม
อือฮึ
ให้สว่างขึ้นนะครับแต่เป็นตัวกล้องดิจิตอลเนี่ยเขาจะปรับชดเชยแสงบวกขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ
ครับ ครับ
โดยเขาจะดูความสว่างของพื้นทราย ที่ปรากฏในภาพหรือว่า แสงสะท้อนจากน้ำที่สะท้อนจากดวงอาทิตย์มานะฮะที่มันจะหลอกตัวเซ็นเซอร์วัดแสงของกล้องมากน้อยแค่ไหน
อือฮึครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งโหมดนี้เนี่ยตัวพื้นทรายตัวผิวน้ำเนี่ยก็จะถูกต้องความเป็นจริงนะครับ
อืมครับผมอ๋อนี่ก็เขาก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเราไม่ต้องตั้งเอง
อันหนึ่ง ใช่ครับ ใช่ฮะใช่เลย
ดีนะครับคุณผู้ชม
นะครับตัวนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดพลุ
สะดวกดี ครับ
พลุนี่ก็เป็น หัวข้อหลักใหญ่ใจความเลยที่เรามักจะ ถ่ายกันอยู่บ่อยๆนะฮะแล้วแน่นอนว่าทุกคนถ่ายก็จะงงเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้น
แล้วถ่ายก็ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เป็นใช่ฮะไม่เห็นใช่ฮะ
มันเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้บางทีเป็น
ใช่ครับ
ภาพเบลอๆไปเลย
ฮะถูกต้องครับจริงๆถ้าเราถ่ายโหมดนี้ในโหมด
นะครับ
auto เนี่ยก็อาจจะใช้งานได้ดี
ครับ
นะครับหรือว่าตั้งขาตั้งนะครับแต่โหมดนี้เนี่ยก็คืออาจจะไม่ตั้งขาตั้งก็ได้นะฮะเขาก็กำหนด ช่วงระยะเวลาในการรับแสงนะฮะว่าพลุ สีสันเป็นยังไงโหมดนี้จะเป็นตัวช่วยตรงนั้นนะฮะแต่ว่า ถ้าใช้โหมดนี้ด้วยแล้วแล้วก็ใช้ขาตั้งด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีเสริมกันไปอีก
ก็ยิ่งชัดเจนด้วยภาพที่ได้จะชัดเจนขึ้นนะครับ
ชัดเจนขึ้นครับ ครับ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับโหมดตู้ปลา
ครับ
นะครับโหมดนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปถ่ายอควาเรียมใหญ่ๆในหลายๆที่ก็มักจะมีคำถามตามมาว่า ทำไมแสงมันจึงออกสีฟ้านะฮะแล้วทำไมน้ำหรือว่าตัวปลาเนี่ยไม่เป็นจริงตามที่เราเห็นนะครับโหมดนี้คล้ายๆกับโหมดตอนถ่ายในร่มนะฮะก็คือตัวกล้องเนี่ยจะไปตั้ง
อือฮึ ครับ
การปรับค่า white balance นะฮะให้เป็นแสงกลางขาวกลางนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม
เพื่อประโยชน์ในการปรับสีให้ถูกต้องนะฮะ ต่อไปนี้ถ้าเราไปถ่ายอควาเรียมในที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ภาพที่ดูดีขึ้นกว่าปกติ
อืม
นะครับอันนี้รวมถึงตู้ปลาด้วยนะฮะบางครั้งที่เลี้ยงปลาไว้แล้วก็อยากจะถ่าย
ครับ
ผ่านกระจกตัวกรอบของตู้ปลาเนี่ยก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะฮะ
ครับ
ครับ
ครับผม
โหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมดการตั้ง ISO สูงๆ
ครับ
นะครับนะฮะแน่นอนว่าสมมุติตั้ง ISO ที่ 3,200 เนี่ย เราสามารถถ่ายหยุดการแสดง เทศกาลต่างๆ งานแสดงสีสันแสงสีต่างๆเนี่ยสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของตัวละครในการแสดงได้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่สูญเสียไปก็คือเมื่อ ISO ค่อนข้างสูงเนี่ย ตัว grain หรือว่า noise มันก็จะเกิดขึ้นมากนะฮะเพราะนั้นก็จะได้อย่างเสียอย่าง
ครับ
อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพบันทึกนะฮะแต่ว่าคุณภาพที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร
ครับผม อืมก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่มี
นะครับ
noise เยอะๆเนี่ยพอไปขยายภาพ
ใช่ฮะก็จะเห็น grain ค่อนข้างจะเยอะ
ใหญ่ๆมากๆเนี่ย จะเห็นเป็นตัวแบบเหมือนเม็ดๆๆๆๆๆใช่ไหมครับในภาพนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ นะฮะ ครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมดที่จะ เอื้อประโยชน์ต่อการถ่ายรูป แต่ในกรณีแบบนี้ก็อาจจะต้องไปใช้ในการปรับตั้งปรับแต่งในซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์
ครับ
นะฮะเช่นโหมดพาโนรามา เราอาจจะถ่ายรูปประมาณสัก10รูปนะฮะแต่ว่าต้องปรับองศาการเรียงรูปให้ดี
อือฮึ
เช่น สมมุติเราจะถ่ายห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวาเนี่ยเราก็ต้องถ่ายไล่ไปก่อนนะฮะไล่ไปเฟรมแรกนะครับถ่ายไปแล้วเฟรมที่2เนี่ยอาจจะให้เขากินพื้นที่ของเฟรมแรกมาประมาณสัก 20 เซน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะจนถึงเฟรมสุดท้ายอาจจะเป็น เฟรมที่ 10 อาจจะกินพื้นที่นั้นไปอีกสัก 30% นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะมาปรับเอาภาพทั้ง
อือฮึ
10 ภาพเนี่ยมาปรับตั้งในซอฟต์แวร์ ซึ่งตัวกล้องเขาจะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้เขาจะปรับให้เราอัตโนมัติ
ครับ
มันก็จะกลายเป็น ภาพพาโนรามาที่เราเห็นตั้งแต่ซ้ายขวานะฮะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราถ่ายรูปในช็อตเดียว
เออ
ถ้าไม่ใช่กล้องเฉพาะเขาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถทำได้นะฮะ
อืมครับผม
แล้วนอกจากนี้ที่มันเป็นโหมดที่เป็นที่นิยมกันอีกก็คือโหมดที่เป็นเกี่ยวกับการถ่ายภาพเคลื่อนไหว
โอ้เดี๋ยวนี้กล้องดิจิทัลส่วนใหญ่มีนะครับ
มีครับมีครับ
เพราะว่าเอาไว้ให้เอื้อประโยชน์ด้วย
ใช่ฮะก็คือโหมดที่เป็นวิดีโอนะ
นิดหนึ่ง ครับ
แค่เราเลื่อนสวิตช์มา แก๊กเดียวนะฮะเราก็สามารถถ่ายได้แล้วนะฮะแล้วกล้องดิจิตอลรุ่นปัจจุบันเนี่ย
เป็นภาพเคลื่อนไหว
ทั้งในเรื่องของการบันทึกเสียงแล้วก็คุณภาพของภาพเนี่ย ค่อนข้างจะ perfect นะฮะในราคาที่ไม่สูงมาก เหมาะสำหรับใช้ ในระดับมือสมัครเล่น
ครับ
นะครับ นี่เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะฮะเพราะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันยังมีโหมดให้เรา ได้ปรับแต่งได้เล่นอีกเยอะมหาศาลนะฮะในตัวกล้องตัวเดียวนะครับ
อีกเยอะ นะครับก็คือเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ถนัดยังไม่มีความชำนาญในเรื่องของการปรับค่าต่างๆในกล้องด้วยตัวเอง
ครับ
ลองเลือกโหมดในลักษณะต่างๆเหล่านี้นะครับที่นำมาใช้ถ่ายภาพ
ครับใช่ครับ
นะครับมีให้เลือกเยอะซึ่งเขาก็ปรับเอาไว้ให้แล้วตามลักษณะของการถ่ายภาพในแต่ละลักษณะด้วย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะครับยังไงก็เพื่อความคุ้มค่านะครับเราซื้อกล้องมาแล้วโดยเฉพาะกล้องดิจิตอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับมีโหมดแบบนี้ให้เล่นมากมายบางคนยังไม่เคยเปิดเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ลองกลับไปเปิดดูนะครับแล้วก็จะเห็นความมหัศจรรย์ในการถ่ายภาพผลงานของเราออกมาด้วย
ครับ
นะครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้ประสบการณ์ไปเยอะมากเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณเกรียงไกร ไวยกิจด้วยครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ เช่นเดียวครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนำเทคนิคเคล็ดลับและก็ประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมในอนาคตด้วยนะครับและถ้าฝีมือถึงขั้นแล้วนะครับทางรายการเซียนกล้องเองก็มีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับกับกิจกรรมแฟนเซียนกล้องคลับนะครับกิจกรรมนี้ครับอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมนะครับส่งผลงานภาพถ่ายของคุณผู้ชมนะครับเข้ามาชิงรางวัลกันนะครับเรามีของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีมากมายจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ กติกาก็ง่ายมากๆเลยแค่คุณผู้ชมนะครับเขียนจดหมายเข้ามาร่วมพูดคุยติชมรายการกับเรานะครับและก็ส่งภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายส่วนตัวของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้ทางทีมงานได้รู้จักหน้าตาของคุณผู้ชม และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือผลงานภาพถ่ายที่คุณผู้ชมอยากจะร่วมประกวดกับทางรายการนะครับก็ส่งเข้ามานะครับจะเป็นภาพประเภทไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของคุณผู้ชมนะครับขออย่างเดียวครับอย่าผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายก็พอนะครับสำหรับจำนวนที่ให้ส่งเข้ามานะครับจะส่งเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับเราไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความพอใจของคุณผู้ชมนะครับส่งเข้ามาเป็นไฟล์ประเภทอะไรก็ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงอาจจะเป็นภาพที่คุณผู้ชมได้อัดล้างออกมาเรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าของรางวัลดีๆรอคุณผู้ชมอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นหนังสือดีๆนะครับที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากมายแบบนี้แหละครับและนอกจากนั้นครับเราก็มีของรางวัลใหญ่ให้กับคุณผู้ชมที่ผลงานการถ่ายภาพนะครับเข้าตากรรมการของเรานะครับเราก็จะมอบเทปบันทึกรายการเซียนกล้องเนี่ยนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกตอนเลยนะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับสำหรับการส่งผลงานนะครับก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ รายการเซียนกล้องศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่พลาดการชมรายการนะครับอยากชมรายการย้อนหลังนะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลดีๆจากทางรายการนะครับก็สามารถเข้าไปชมและก็เข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับ วันนี้ครับเวลาของรายการเซียนกล้องก็หมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ